มองนี่สามแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จากทางผุนมามาเบิ่งงานสร้างเด้อค่ะเด้อหมองนี้กำลังสามมื้อนั่นสามสามต้นหนึ่งค่ะบ่ได้สามหลายเพราะว่าบ่มีกานะคะ พี่ค่ะพี่น้องงานสร้างข่อยหว่านปุ๋ยใส่นี่บื้ยก็ทอโพ่นแท้ล่ะพุ่นเด้อค่ะเด้อลุยบ่ได้ล่ะค่ะ มื้อนั้นบ่มีน้ำมื้อนี้มีน้ำพุ่นแล้วงานสร้างจ้ะ งานช้างนะคะ งานสร้างมื้อนั้นจ้ะ นี่ ทางผุนติดเครื่องแล้วค่ะ เตรียมตัดแล้ว นี่พาพี่น้องเบิ่งงานสร้างก่อนค่ะ พุ่นยางบ่ทันได้ทั่วหน้าอยู่ค่ะ แดงๆพุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวจังใดจังสิอัปโหลดอัปเดตใหม่อีกรอบนะคะ นี่แหละค่ะ ทุ่งนาบ้านเฮาบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะคะ อืม มาแล้วค่ะ แต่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 มาแล้วตัดหญ้ามาแล้ว เออ กำลังคันใส่ปุ๋ยขึ้นนี่งามแห้งเดี๋ยวอัปเดตที่หลังอีกเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ